วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ เป็นวันที่สำคัญกับประวัติศาสตร์การเมืองไทยอยู่ สองสาม นัยยะด้วยกันนะครับ ครบรอบวันรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่พวกเรา เซ็นข้อตกลงบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาล ก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ เป็นหมุดหมายที่ดีนะครับที่สะท้อนความสำเร็จของสังคมไทยครับที่เราสามารถเปลี่ยนผ่านกลับมาสู่ระบบประชาธิปไตยผ่านระบบรัฐสภาอย่างสันตินะครับสำหรับจุดประสงค์นะครับในการ ทำ บันทึกความเข้าใจร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการรวบรวมวาระร่วมนะครับที่เราเห็นตรงกันนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะผลักดันนะครับผ่านกลไกของรัฐบาล แล้วก็รัฐสภา และในขณะเดียวกันก็เป็นความรับผิดชอบร่วมกันนะครับของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลในวันนี้ นี่ก็คงเป็นจุดประสงค์นะครับที่เมื่อเราได้มีการรวบรวมวาระรวบรวม ความตั้งใจในการผลักดัน แล้วก็ความรับผิดชอบด้วยการที่เสนอกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับในส่วนต่อไปก็คงจะขอใช้เวลาสักเล็กน้อยครับในการ สื่อสารนะครับอ่าน บันทึกความเข้าใจไปยังพี่น้องประชาชนนะครับว่าเนื้อหาจะมีในลักษณะแบบไหนบ้างนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ รับทราบตรงนี้นะครับ ขออนุญาตเริ่มนะครับบันทึกความเข้าใจ ร่วมกัน ในการจัดตั้งรัฐบาล บันทึกความเข้าใจร่วมนี้ทำขึ้นเพื่อสร้างพื้นฐานในการจัดตั้งรัฐบาลและทำงานร่วมกันระหว่าง พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคเพื่อไทยรวมพลัง พรรคเป็นธรรมและพรรคพลังสังคมใหม่ ทุกพรรคเห็นร่วมกันว่าภารกิจของรัฐบาลที่ทุกพรรคจะผลักดันนั้นต้องไม่กระทบต่อรูปแบบของรัฐการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ขององค์พระมหากษัตริย์ประกอบไปด้วยวาระร่วมดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งฟื้นฟูประชาธิปไตยรวมถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนให้เร็วที่สุดโดยมีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน ข้อที่สองยืนยันและผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมเพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศโดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้ง กับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือ ข้อที่สาม ผลักดันการปฏิรูประบบราชการตำรวจ กองทัพและกระบวนการยุติธรรม ให้สอดคล้องกับหลักประชาธิปไตยโดยยึดหลักความโปร่งใส ทันสมัยมีประสิทธิภาพและผลประโยชน์สูงสุดของประชาชน ข้อที่สี่ครับเปลี่ยนการเกณฑ์ทหารแบบบังคับเป็นระบบสมัครใจทั้งนี้ยังคงไว้ซึ่งการเกณฑ์ทหารยามศึกสงคราม ข้อที่ห้าครับ ร่วมผลักดันกระบวนการสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยคำนึงถึงหลักการด้านสิทธิมนุษยชนและการอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนรวมถึงทบทวนภารกิจของหน่วยงานและการใช้บังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงข้อที่หกกระจายอำนาจทั้งในแง่ภารกิจและงบประมาณเพื่อให้ท้องถิ่นตอบสนองความต้องการของประชาชน ในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพและปราศจากทุจริต ข้อที่เจ็ดครับแก้ไขปัญหาการธุรกิจทุจริตคอร์รัปชันโดยการสร้างระบบและวัฒนธรรมรัฐโปร่งใส เปิดเผยข้อมูลรัฐในทุกหน่วยงานข้อที่แปดครับร่วมฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยยึดหลักเพิ่มรายได้ประชาชนลดความเหลื่อมล้ำและสร้างระบบเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างเป็นธรรม ข้อที่เก้าครับยกเครื่องกฎหมายเกี่ยวกับการทำมาหากินและการดำรงชีวิตของประชาชนเช่นตัดลดหรือพักใช้ชั่วคราวซึ่งการอนุมัติอนุญาตที่ไม่จำเป็นและเป็นอุปสรรคเพื่อปรับปรุงใหม่ให้ความช่วยเหลือสภาพคล่องทางด้านการเงินและสร้างแต้มต่อให้กับ เอส เอ็ม อี พร้อมกับมุ่งเน้นการเติบโต จี ดี พี ของ เอส เอ็ม อี สนับสนุนอุตสาหกรรมและสินค้าไทยให้มีความเข้มแข็งสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้ข้อที่สิบครับ ยกเลิกการผูกขาดและส่งเสริมการแข่งขันการค้าที่เป็นธรรมในทุกอุตสาหกรรมเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยพรรคประชาชาติขอสงวนสิทธิ์ในการไม่เห็นด้วยเฉพาะอุตสาหกรรมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเหตุผลด้านศาสนา ข้อที่สิบเอ็ดครับปฏิรูปที่ดินทั้งระบบด้วยการปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมแก้ปัญหาแนวเขตป่าไม้และที่ดินของรัฐที่ทับซ้อนกับที่ดินของประชาชนรวมถึงการทบทวนคดีที่เป็นผลจากนโยบายทวงคืนผืนป่า ข้อที่สิบสองครับปรับปรุงโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าการคำนวณราคา และกำลังการผลิตที่เหมาะสมเพื่อลดค่าครองชีพประชาชนและสร้างความมั่นคงทางพลังงาน ข้อที่ สิบสาม ครับ จัดทำงบประมาณแบบใหม่โดยเน้นใช้วิธีการจัดงบประมาณฐานศูนย์หรือที่เรียกว่า zero based budgeting ข้อที่ สิบสี่ ครับ สร้างระบบสวัสดิการดูแลประชาชนตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึงผู้สูงวัยโดยคำนึงถึงความเหมาะสมและภาระทางการคลังระยะยาว ข้อที่ สิบห้า ครับ แก้ไขปัญหายาเสพติดโดยเร่งด่วน ข้อที่ สิบหก ครับ นำกัญชากลับไปอยู่ในบัญชายาเสพติดให้โทษ ผ่านการออกประกาศ กระทรวงสาธารณสุขโดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์จากกัญชา ข้อที่ สิบเจ็ด ครับ ส่งเสริมเกษตรและปศุสัตว์ปลอดภัย ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มการเข้าถึงตลาด เทคโนโลยี และแหล่งน้ำสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกร เพื่อวางแผนการผลิตและรักษาผลประโยชน์เกษตรกร ส่งเสริมอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจ ข้อที่ สิบแปด ครับ แก้ไขกฎหมายประมง ขจัดอุปสรรค เยียวยา ฟื้นฟู และพัฒนาอาชีพประมงให้ยั่งยืน ข้อที่ สิบเก้า ครับ ยกระดับสิทธิแรงงานทุกอาชีพ ให้มีสภาพการจ้างงานที่เป็นธรรม และได้รับค่าแรงที่เป็นธรรมสอดคล้องกับค่าครองชีพและการเติบโตของเศรษฐกิจ ข้อที่ ยี่สิบ ครับ ยกระดับระบบสาธารณสุข เพื่อทำให้ประชาชนเข้าถึงบริการสาธารณสุขที่มีคุณภาพ ทั้งการส่งเสริม การป้องกัน การรักษา และการฟื้นฟูสุขภาพ ระบบการศึกษาเพื่อยกระดับคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำ และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ข้อที่ ยี่สิบสอง ครับ สร้างความร่วมมือและกลไกภายในและระหว่างประเทศเพื่อแก้ปัญหาฝุ่นพิษ รวมถึงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์ หรือที่เรียกว่า Net Zero โดยเร็วที่สุด ข้อที่ ยี่สิบสาม ครับ ดำเนินการนโยบายการต่างประเทศ โดยการฟื้นฟูบทบาทผู้นำของไทยในอาเซียน และเวทีระหว่างประเทศตามกรอบความร่วมมือต่างๆ โดยเฉพาะกรอบความร่วมมือพหุภาคี รวมถึงรักษาสมดุลการเมืองระหว่างประเทศไทยและประเทศมหาอำนาจ ทุกพรรคเห็นพ้องกันครับว่าร่วมกันการร่วมกันบริหารประเทศด้วยแนวทางการปฏิบัติ ดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งครับ ทุกพรรคจะคุ้มครองสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองของประชาชนทุกคน ข้อที่สองครับ ทุกพรรคจะทำงานโดยซื่อสัตย์สุจริต หากมีบุคคลของพรรคใด มีพฤติกรรมทุจริตคอร์รัปชันทุกพรรคจะยุติการดำรงตำแหน่งของบุคคลนั้นๆทันที ข้อที่สามครับ ทุกพรรคจะทำงานโดยให้เกียรติซึ่งกันและกัน จริงใจต่อกัน สนับสนุนการทำงานซึ่งกันและกัน โดยยึดถือผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งมากกว่าผลประโยชน์ของพรรคใดพรรคหนึ่ง ข้อที่สี่ครับ ทุกพรรคมีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติม แต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงร่วมฉบับนี้ โดยอาศัยอำนาจฝ่ายบริหารของรัฐมนตรีที่เป็นตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง ข้อที่ห้าและข้อสุดท้ายครับ ทุกพรรคมีสิทธิ์ในการผลักดันนโยบายอื่นเพิ่มเติม แต่ไม่ขัดแย้งจากนโยบายในบันทึกข้อตกลงนี้ โดยอาศัยอำนาจนิติบัญญัติ ของผู้แทนราษฎร ที่สังกัดแต่ละ พรรคการเมือง เป็นการจบการอ่านบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ครับ มีทั้งหมด ยี่สิบสาม ข้อรวมถึงแนวทางการปฏิบัติอีก ห้า ข้อครับ ขอบคุณมากครับ การ ยื่นการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง นะครับแล้วก็การที่จะให้มีการอภิปรายกันในสภานะครับแล้วก็รวมถึงการหายุติเรื่องเกี่ยวกับปัญหาของม หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันที่ยังจะทำอยู่นะครับเมื่อกุมภาพันธ์หกสี่เราก็ได้ยื่นเข้าไปสู่สภาแล้วนะครับแต่ว่าไม่มีการบรรจุสำหรับครั้งนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะ ประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดียังมีการยื่นอยู่โดยการดำเนินการของพรรคก้าวไกลครับ ข้อที่สองเรื่องของกัญชานะครับปัญหาของกัญชานี่อยู่ที่สภาพบังคับครับเมื่อใน เอ็ม โอ ยู เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่านำกัญชากลับไปเป็นบัญชาบัญชียาเสพติดให้โทษผ่านการออกประกาศของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับการใช้ประโยชน์ของกัญชาเนี่ยก็หมายความว่าจะมีการควบคุมนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีสภาพบังคับเพราะว่าโดนปลดออกล็อกออกจากยาเสพติดแต่กฎหมายก็ยังไม่มีก็เลยทำให้เกิดการสูญญากาศเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำถูกต้องตามกฎหมายมาโดยตลอดนะครับก็ไม่เป็นสิ่งที่ต้องกังวลสิ่งที่จะได้ประโยชน์จากการที่มี เอ็ม โอ ยู แบบนี้ขึ้นมาก็คือพวกกัญชาที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายแอบเปิดแอบนำเข้าเข้ามาทำให้กัญชาที่ไม่มีคุณภาพหรือกัญชาที่ มาจากการนำเข้าจากต่างประเทศที่ทำให้ราคาลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะต้องน่ากังวลใจแต่อย่างใดนะครับข้อที่สามในเรื่องของสมรสเท่าเทียมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตอบก่อนแล้วเดี๋ยวให้ท่านวันนอร์ได้อธิบายต่อนะครับก็อย่างที่บอกครับ สมรสเท่าเทียมเป็นการรับรองสิทธิ์นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นการบังคับ ไม่ได้การบังคับประชาชนที่อาจจะเห็นขัดแย้งกับหลักของศาสนาแต่อย่างไรแต่ว่าเป็นสิทธิที่ประชาชนสามารถที่จะใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรียนเชิญท่านวันนอร์ตอบคำถามสื่อสักเล็กน้อยครับ
ครับขออธิบายเพิ่มเติมครับ การทำพิธีสมรสนั้นจะต้องประกอบด้วยคู่สมรส แล้วก็ผู้ทำพิธี ทั้งสองอย่างนั้นจะไปบังคับไม่ได้ คือหนึ่งคู่สมรสถ้าไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาแล้ว กฎหมายจะไปละเมิดหรือบังคับไม่ได้ประการที่สองผู้ที่จะทำการสมรสเช่นโต๊ะอิหม่ามกอเตบบิลัน ถ้า มาไม่ถูกต้อง จะไปบังคับ ให้เขากระทำพิธีนั้นไม่ได้เพราะขัดกับหลักศาสนา เช่นเดียวกับศาสนาอื่นก็เช่นเดียวกันผมเข้าใจว่าพระตามโบสถ์ต่างๆถ้าไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาที่ตัวเองเชื่อถือก็ไม่สามารถจะให้พระหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นกระทำพิธีให้กับคู่สมรส ที่ไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาได้ครับ
ที่พูดถึงนะครับว่ามีการวิเคราะห์ว่าจะมีการยุบพรรคพลังประชามีการยุบพรรคพลังประชารัฐ แล้วมารวมกับเพื่อไทยเพื่อไทยจะได้เสียงหนึ่งร้อยแปดสิบสองเสียง เป็นเสียงข้างมาก นะครับพูดถึงว่าเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลและมีนักวิชาการมาวิเคราะห์ว่า สามล้านเปอร์เซ็นต์ ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับ เรื่องนี้เนี่ยเพื่อไทยไม่เคยรับรู้รับทราบเลยผมเองทางของพรรคก็ได้ยินข่าวจากการวิเคราะห์เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังยืนยันนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เพื่อไทยไม่มีรับรู้และขอปฏิเสธนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะครับ แม้ เหตุการณ์จะเกิดจริงหรือไม่จริงนะครับ ความเป็นไปความเป็นไปได้ที่เพื่อไทยจะรวมกับพลังประชารัฐหลังจากที่เขายุบพรรค มัน ต้องตอบตรงนี้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ต้องเป็นไปไม่ได้ครับต้องตอบเลยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดบอกว่าเพื่อไทยจะ เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยยืนยันครั้งที่ห้าร้อยหนึ่งนะครับ ว่าเรายังยึดมั่น ตามเจตนารมณ์ที่เราประกาศ นะครับที่จะสนับสนุนคุณพิธาเป็นนายกคนที่สามสิบและร่วมมือกับก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ครับ ข่าวลือดีลลับอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็น เป็นสิ่งที่ทุกคนเล่าลือได้นะครับแต่ยืนยันตรงนี้นะครับเวทีนี้ อย่างชัดแจ้งว่าเพื่อไทยยังยึดมั่นนะครับ ในเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชน และเราเองก็ประกาศชัดเจนว่าเราจะสนับสนุนพรรคก้าวไกล ในฐานะที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งในการจัดตั้งรัฐบาล และเพื่อไทยเองก็จะจับมือไปกับก้าวไกลไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะครับเรายังยืนยันครับ
คดีที่เกี่ยวข้องกับผู้ชุมนุมทางการเมืองนะคะ แล้วโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลเนี่ยหาเสียงไปถึงขั้นนิรโทษกรรมผู้ต้องขังไอ้ผู้ต้องหาในคดีที่เกี่ยวข้องการเมือง ไม่ทราบว่าทำไมเรื่องนี้ถึงไม่ถูกบรรจุใน เอ็ม โอ ยู หรือพรรคก้าวไกลจะกำหนดให้เป็นวาระเฉพาะของตัวเองเพื่อที่จะไปผลักดันหรือมีพรรคอื่นร่วมด้วยหรือไม่ อันนี้ข้อหนึ่งนะคะ กับกับข้อสองถามเพื่อความเข้าใจนิดนึงค่ะว่า ในบรรดาแปดพรรคที่มีอยู่ตรงนี้มีเฉพาะก้าวไกลพรรคเดียวใช่หรือไม่ที่ ยืนยันจะผลักดันเรื่องการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นวาระเฉพาะของก้าวไกลอะค่ะ และอันสุดท้ายก็คือเมื่อสักครู่คุณพิธาได้พูดถึงตอนปี หกสี่ ใช่ไหมคะที่ทางพรรคได้ยื่นร่างเสนออ่าค่ะไว้ที่สภา สถานการณ์มันเปลี่ยนไปยังไงคะถึงจะทำให้รู้สึกว่าสภาจะหยิบเรื่องนี้มาคุยกันได้เพราะว่าตอนนั้นก็คือสำนักเลขาก็ไม่ได้บรรจุ ให้มีการหยิบยกเรื่องนี้มาคุยกันในสภาด้วยซ้ำค่ะ
ครับก็ผมว่าเปลี่ยนไปเยอะโดยที่วันนี้เป็นหลักฐานประจักษ์ที่ทุกสำนักข่าว พูดถึงเรื่องนี้อย่างมีวุฒิภาวะซึ่งปี หกสี่ หรือปี หกสอง ไม่มีเพราะฉะนั้นนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่ในตัวของของการแถลงข่าวในวันนี้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของการอำนวยความยุติธรรมของคนที่เห็นต่างทางการเมืองหรือว่าเรื่องของการนิรโทษกรรมนะครับก็มีความพยายามที่จะ พูดคุยกันครับแต่ยังไงก็ดีนะครับก็ เราตัดสินใจว่าจะให้เป็นวาระเฉพาะของแต่ละพรรคนะครับแล้วก็พรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันที่จะทำตามนโยบายที่ได้เคยหาเสียงไว้นะครับเป็นวาระเฉพาะของพรรคก้าวไกลของทาง มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก็ได้ตอบคำถามไปแล้วนะครับในส่วนของพรรคก้าวไกลครับ